สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คืนนี้มีเรื่องเล่า คืนนี้เราจะเล่าเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่กับครอบครัวอย่างสงบสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอเปิดมือถือของตัวเองแล้วเจอรูปครอบครัว รูปถ่ายที่ไม่มีใครเคยจำได้ว่าเคยถ่ายมันไว้ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ในรูปนั้นมีคนที่เธอไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน และตั้งแต่วันนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ฉันชื่อฝน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นลูกสาวคนโตในครอบครัว เราอยู่กันห้าคน พ่อ แม่ น้องชาย และยาย บ้านของเราอยู่ในต่างจังหวัด เป็นบ้านสองชั้น ไม้ผสมปูน ฉันเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้ไม่กี่เดือน หลังจากลาออกจากงานในกรุงเทพ ช่วงนั้นฉันใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับนั่งไถมือถือ ว่างๆ ก็ดูรูปเก่าๆที่เคยถ่ายไว้ แล้ววันหนึ่ง ฉันเปิดแกลเลอรี่เพื่อหาภาพไปอัดเป็นรูปใส่กรอบ ในนั้นมีอัลบั้มชื่อ Family Portrait ฉันไม่เคยสร้างอัลบั้มนี้เลย แต่คิดว่าอาจเป็นแอปจัดให้เอง พอเปิดเข้าไป ก็เจอรูปที่ทำให้ฉันขนลุกไปทั้งตัว มันเป็นรูปถ่ายครอบครัวของเราทั้งห้าคน ทุกคนนั่งเรียงอยู่หน้าบ้าน ยิ้มให้กล้อง เหมือนเป็นรูปถ่ายรับปีใหม่อะไรสักอย่าง แต่ปัญหาคือ ฉันไม่เคยจำได้ว่าเคยถ่ายรูปนี้ และไม่มีใครในบ้านจำได้เลยว่าเคยถ่าย ที่แปลกยิ่งกว่าคือ ในรูปนั้นมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงมุมขวาของรูป เธอใส่ชุดนอนสีขาว หน้าตาซีด และยิ้มแบบแปลกๆ ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร พ่อ แม่ และน้องชายก็ไม่รู้จัก แม่คิดว่าอาจมีใครแอบมาใส่ในรูปหรือแอบแต่งภาพหลอก แต่ยายไม่พูดอะไรเลย เธอแค่มองรูปแล้วหลบตา เหมือนกำลังกลัวบางอย่าง วันรุ่งขึ้น ฉันถามยายอีกครั้ง ยายเงียบไปนาน แล้วก็พูดเบาๆว่า หนูฝน ยายเคยเห็นเด็กคนนั้นเดินอยู่หลังบ้านตอนหนูยังเด็ก ฉันถามยายว่าเป็นใคร ยายส่ายหน้าบอกว่าไม่เคยรู้ แต่ทุกคืน เวลาประมาณตีสอง ยายจะได้ยินเสียงคนเดินในบ้าน เสียงเบาๆ เหมือนเด็กผู้หญิงเดินเท้าเปล่าไปมา ฉันเริ่มกลัว ฉันลองเปิดมือถืออีกครั้ง รูปนั้นยังอยู่ แต่ที่น่ากลัวกว่าคือ เมื่อฉันซูมเข้าไปที่ใบหน้าของเด็กคนนั้น เธอกำลังมอง ตรงมาที่กล้อง มองเข้าตาเรา มองเข้าตาเราแบบจ้องแน่น และมีรอยยิ้มกว้างขึ้นกว่าที่เห็นตอนแรก ฉันเริ่มฝันแปลกๆทุกคืน ฝันเห็นตัวเองนั่งอยู่หน้าบ้านเหมือนในภาพถ่าย และเด็กคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามานั่งข้างๆฉัน เธอไม่พูดอะไรเลย แค่ยิ้ม คืนหนึ่ง ฉันสะดุ้งตื่นกลางดึก ได้ยินเสียงบางอย่างดังแว่วจากแกลเลอรี่ในมือถือ มันเล่นคลิปอัตโนมัติ แต่ฉันไม่ได้เปิด ในคลิปคือบ้านของเราในตอนกลางคืน มีเสียงฝีเท้าเด็ก และเงาของเด็กหญิงคนหนึ่ง เดินผ่านหน้ากล้องไปช้าๆ แต่บ้านเราไม่มีเด็กผู้หญิง ไม่มีใครอายุเท่าเด็กในภาพเลย วันถัดมา ฉันตัดสินใจลบรูปนั้นออกจากมือถือ แต่ไม่ว่าฉันจะลบกี่ครั้ง มันก็กลับมาเสมอ เหมือนกับว่ามันฝังอยู่ในเครื่อง หรือบางทีอาจจะฝังอยู่กับครอบครัวเรามานานแล้ว เธออยู่ในบ้าน แค่ไม่มีใครเห็น แต่กล้องอาจจะมองเธอก่อนใคร และเธออาจจะไม่อยากอยู่นอกกรอบอีกต่อไป ขอบคุณที่ฟังจนจบ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพราะที่คืนนี้มีเรื่องเล่า เราจะพาคุณไปรู้จักความหลอนที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่ามันอยู่ใกล้แค่ไหน แล้วเจอกันในคืนต่อไปค่ะ